มาเช็คของกับลูกค้ากันนะคะ วันนี้มีลูกค้ามีปลอกมือนะคะ โปร 5.5 หนึ่งคู่ แล้วก็บังโซเวฟหนึ่งนะคะ
อืม
เป็นตัวนี้
อ่า
โซเวฟหนึ่งจุ๊บลูกเป๋าหนึ่งค่ะ แล้วก็มีพักเท้าจระเข้ นี่นะอันนี้ก็โปร 5.5 เหมือนกันนะคะ
โปร 5.5
ลูกค้าได้หลายอย่างมากเลย มือเบรก CBR 150 ตัวแพงนะคะ นี่จะให้ดู นี่ตัวนี้จะเป็นแบบการปรับได้
สไลด์ได้
สไลด์ได้นะคะ
พับได้
แล้วก็มีไฟหรี่ปรับรีโมท ตัวนี้โปร 5.5 เหมือนกันนะคะ ลดเหลือ 50 บาท การ์ดแฮนด์แคปล่าดำ นี่ ผ้าไมโครนะคะ อันนี้ลดเหลือผืนละ 15 บาทนะ แล้วก็มีสปริงท่อนะคะ เป็กล้อปลายดอกไม้หนึ่งคู่ มันจะเป็นตัวนี้ ที่ร้านมีหลายแบบมากเป็กล้อ แล้วก็ ยางคันเกียร์นี่ค่ะ ยางคันเกียร์นะคะ ก็ลดเหลือ 15 บาทนะคะ ยางคันเกียร์มอนเตอร์ อุดน้ำมันเครื่อง Honda ตัวนี้คุ้มจริงงาน CNC ลดเหลือ 55 โปร 5.5 นะทุกคน แล้วก็มีโซนของผมด้วยค่ะนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ นี่ อันนี้แล้วก็ หมดแล้ว ใช่ไหมใช่
อืม
หมดแล้วค่ะ แล้วมีซุปเดี๋ยวแยกไป
อ่า นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาจัด
มาจากไหน ลูกค้ามาจากไหนคะ
ภาพเลย นี่ลูกค้าน้องช้างนะครับ
หนองฉา ง เคยมาไหมคะพี่ ไม่เคย
<laughs> ไปดูนะแล้วแถมสติ๊กเกอร์ให้ลูกค้าด้วยครับ
ดูนานแล้วแต่ไม่เคยมาเลย อ่ะ อันนี้จุ๊บ นี่นะคะ
อ่า
ไหนอะเธอ
ก็วางไว้แถวนั้นนะ มันเอาไปไหนอีกวะ